สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนเติมเกม ROV นะคะ ก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ก็เติมเกมแบบได้เงินคืนนะคะ เติมเกมได้แบบได้เงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เข้าเว็บเติมเกม ROV แล้วก็กดเลือกเกม ROV แล้วก็กดล็อกอินตาม ไอ ดี เกมเราไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็รอโหลดสักแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเลือกตรง Shopee AirPay นะคะ เป็นการเติมกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วกดคลิกคำว่า ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็กดชำระเงินปุ่มสีแดงไปเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ กดไปเลยค่ะทุกคน สามารถทำได้ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ นี่กดเปิดแอป Shopee ไปเลยนะคะ เราต้องมีแอป Shopee ก่อนนะคะทุกคน อ่าโอเคค่ะ เมื่อมีแล้วนะคะ ก็มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็รอโหลดสักแป๊บนึงนะคะทุกคน คลิปนี้จะเป็นการเติมหลายรอบหน่อยนะคะ เพราะว่ามันได้มันจะได้เงินคืนหลายรอบนะคะทุกคน ก็ฟังเราอธิบายสักนิดนึงนะคะ ก็ใครที่ดูแล้วก็งงตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ก่อนได้นะคะ หรือว่าดูคลิปกันจนจบแล้วค่อยมาคอมเมนต์สอบถามกันนะคะ ก็ตามสัญญาเลยนะคะ ที่จะบอกว่าจะมาสอนเติมนะคะ ก็มาสอนเติมจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนเราไม่ผิดสัญญาหรอกนะคะ นี่นะคะ ถ้ามันขึ้นว่าการเชื่อมต่อ Shopee Pay ล้มเหลวนะคะ ให้เรากดกลับไปที่หน้านี้นะคะ แล้วเราก็กดคำว่า Shopee อีกรอบนะคะ นี่ก็รอโหลดสักแป๊บนึงมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ กดคำว่าคูปองค่ะ ทุกคนสามารถพิมพ์โค้ดตามนี้ได้เลยนะคะ ใส่แล้วก็จะได้เงินคืนนะคะ นี่นะคะ พิมพ์ตามได้เลยค่ะ F R I E N D S นะคะคำว่า friend นะคะ ก็จะเจอโค้ดนะคะ กดโค้ดไปเลยค่ะ ทุกคนกดตรงคูปองไปนะคะ นี่หลังจากนี้นะคะ เราก็เลือกวิธีการชำระเงิน แล้วก็ใส่รหัสเพื่อทำการชำระเงินเพียงเท่านี้ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วก็ทำตามเหมือนเดิมค่ะ พิมพ์คำว่าเติมเกม ROV กันไปอีกรอบนะคะ กดเข้าเว็บไปค่ะทุกคน นี่กดเข้าเว็บไปเลยนะคะ แล้วก็กดเหมือนทำตามเหมือนขั้นตอนแรกเลยค่ะนี่นะคะ กดตรงเกม ROV ค่ะทุกคนนี่ เสร็จแล้วแล้วก็กดตรง Shopee Pay แล้วก็ ยี่สิบ บาทเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำการชำระเงินค่ะทุกคน นี่นะคะนี่ แล้วก็กดเปิดตรง Shopee เหมือนเดิมค่ะนี่นะคะนี่ รอโหลดสักแป๊บนึงนะคะทุกคน แล้วก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์โค้ดตามเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ไม่มีคูปองขึ้นนะคะ ถ้ามีขึ้นแล้วก็สามารถกดเลือกคูปองได้เลยค่ะทุกคน ใครยังไม่ขึ้นก็พิมพ์โค้ดได้ตามนี้เลยนะคะ จะเป็นคูปองเงินคืน สิบเก้า บาทใบที่สองนะคะ ก็เลือกวิธีการชำระเงินแล้วก็ใส่รหัสชำระเงินไปนะคะทุกคน นี่รอโหลดสักแป๊บหนึ่ง ก็โอเคค่ะ แล้วเงินก็จะไปอยู่ตรง Shopee Pay นะคะ เป็น สิบเก้า บาท จะเข้ามาใน Shopee Pay ของเรานะคะทุกคน แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็พิมพ์ได้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เติมเกม ROV เหมือนเดิมค่ะทุกคน อ่า นะคะ นี่พิมพ์ไปเลยค่ะนี่ ก็กดกากบาทโฆษณาอะไรออกไปก่อนค่ะทุกคน นี่กด ROV เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดตรง Shopee Pay ยี่สิบ บาทเหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่เข้าไปเลยค่ะ ทำการเติมเงินนะคะ ยี่สิบ บาทค่ะนี่ กดตกลงกด Shopee ไปค่ะนี่นะคะ ตรงเมื่อกี้มีเงินคืน สิบเก้า บาทแล้วนะคะ ก็ รอโหลดก่อนนะคะ แล้วก็สามารถใส่คูปองใบที่สามได้เลยค่ะ กดตรงคำว่าคูปองนะคะ ก็จะขึ้นว่านี่นะคะ เงินคืน ยี่สิบ บาทเป็นใบที่สามนะคะ ก็โค้ดเดิมของเรานะคะ F R I E N D S นะคะ เมื่อใส่โค้ดเสร็จแล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินนะคะ สามารถเลือกชำระเงินโดยใช้คอยได้นะคะ ที่เราได้เงินคืนมาเมื่อกี้ สิบเก้า สิบเก้า บาทนะคะ ก็คือเนี่ยนะคะ ก็ใส่รหัสไปค่ะทุกคน แล้วก็เสร็จสิ้นนะคะ นี่ เงินก็จะคืนเรากลับมา ยี่สิบ บาท แล้วเราก็จะได้คูปองเหมือนเดิมค่ะ และต่อไปก็ทำตามขั้นตอนเลยนะคะ นี่ เติมเกม ROV แล้วก็กดกากบาทอะไรออกไปค่ะทุกคน ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ ทุกคนอย่า อย่าเพิ่งข้ามกันนะคะ นี่กดไปเลยค่ะ ยี่สิบ บาทนะคะ นี่ แล้วกดทำการชำระเงินไป ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ไม่ต้องเลือกชำให้เลือกชำระแบบ Shopee Pay นะคะ แล้วก็เข้าเกมในเกม ROV ก็จะเจอ คูปองตามนี้เลยนะคะทุกคน